เรื่องเด็ดตลอวันนี้นะคะโนพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะเป็นร้านเด็ดที่ต้องบอกว่าบรรยากาศนะคะอยู่กับสวนทุเรียนเลยแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นทุเรียนทั่วไปเพราะว่าเป็นทุเรียนภูเขาไฟนี่เยอะมาก คาเฟ่ที่โนพูดถึงนี้นะคะอยู่ที่สวนบุญส่งค่ะชื่อเต็มๆก็คือทุเรียนภูเขาไฟสวนบุญส่งนะคะอยู่ที่บ้านซำขี้เหล็กอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะ แนะนำเจ้าของสวนทุเรียนภูเขาไฟสวนบุญส่งนะคะก็คือพี่นกเนาะพี่นกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ของเราทำสวนทุเรียนก็ไม่ได้ปลูกทุเรียนอย่างเดียวเห็นมีลำยงลำไยอะไรอย่างนี้ด้วย
มี ลำไยก็มี มีผลไม้หลาย ๆ อย่าง ก็จะเป็นพวกฝรั่ง มีกล้วยหอม มีอะไรที่ปลูกแซมในทุเรียน
ค่ะ
มีกาแฟด้วย
ผสมผสานได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเด่นๆเลยบ้านเราก็ต้องทุเรียนภูเขาไฟ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
เนาะนอกเหนือจากทุเรียนภูเขาไฟนะคะอันนี้เนี่ยคือเราทำเป็นคาเฟ่เล็กๆด้วยเป็นคาเฟ่อะไรยังไงบ้างเนาะ
คาเฟของเรานี่คือจะนำสินค้าของเราเนี่ยมาแปรรูป ทุเรียนเราเอามาแปรรูปก็เป็นไอศกรีม ไอศกรีมทุเรียนภูเขาไฟ ก็จะมีกาแฟ กาแฟเป็นโรบัสต้าที่เราปลูกจากสวนเราเองเอามาแปรรูปเองที่คาเฟ่ของเรานะครับ
จ้ะ อ่า กินร่วมกับทุเรียนเงี้ยเหรอ
มันมีเมนูพิเศษครับ ก็คืออะโวคาโดไอศกรีมทุเรียนภูเขาไฟ เดี๋ยวเราจะได้ลองชิมกันครับ
อืม เดี๋ยวลองชิมก่อนไปชิมที่แปรรูปนะคะดูเนื้อทุเรียนภูเขาไฟกันก่อน
อ่า
อาจจะเอาเสียง่ายเนาะเป็นเรานี่เราลูกใหญ่เรากลิ้งจุดเด่นของทุเรียนภูเขาไฟนี่คืออะไรพี่นุ๊ก
เนื้อละมุนกลิ่นจะน้อยครับกลิ่นจะหอมอ่อนๆใช่ครับ
กลิ่นอ่อนเนาะ
จะไม่ฉุนนะฮะ
อืม แห้งด้วยไหมคะเนื้อแห้ง
อ่าจริงๆเนื้อแห้งแต่ปีนี้ฝนชุกนิดนึงก็เลยว่าอาจจะเนื้อจะนิ่มนิดนึงครับ
เหรอ นี่ค่ะแต่ให้ดูดูความแห้งของเนื้อทุเรียนแล้วก็อันเนี้ยพี่นกบอกว่าค่อนข้างจะเริ่มสุกแล้วแต่ว่ากลิ่นอ่อนนะคะถือว่ากลิ่นอ่อนเลยกลิ่นไม่ค่อยแรง
ใช่ครับ
และแห้งมาก แล้วยังมีเมนูที่เราเสิร์ฟเนื้อทุเรียนด้วยไหมคะ
ก็จะมีไอศกรีมที่ทำเป็นทุเรียนท็อปปิ้ง ก็เอาเนื้อทุเรียนมา
อืม
มาวางข้างบนได้อีกที
ซึ่งถ้ามาในฤดูที่เป็นฤดูทุเรียนได้กินด้วยเป็นเนื้อกับไอศครีมเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมพี่นกถึงคิดว่าแบบเราอยากแปรรูปเป็นไอศครีมอย่างนี้
จริงๆก็คือสมัยก่อนเนี่ยลูกค้าจะมาถึงสวนทุเรียนแล้วก็มาซื้อเป็นแผง
ค่ะ
แผงทุเรียนแล้วก็กลับ อันนี้เราก็เลยบอกว่ามันน่าจะเพิ่มอรรถรสของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็คือว่าพอมาถึงที่เนี่ยแล้วมีคาเฟ่หรือว่ามีทุเรียนสดปอกพร้อมรับประทานให้เขาได้ชิมกันที่นี่แล้วก็นั่งกินแล้วก็มี
อืม อืม ค่ะ อืม
เมนูที่เราจะนำเสนอมีอะไรบ้างก็เลยทำเป็นไอศกรีมทุเรียนนะครับไอศกรีมแล้วก็เป็นกาแฟแบบนั่งมาชมสวนมาแบบได้อรรถรสที่การท่องเที่ยวมากขึ้นครับ
ค่ะ อืม ซึ่งพอมาเป็นไอศครีมทุเรียนเนี่ยเด็กก็ทานได้
ใช่ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือเก็บได้ตลอดเหมือนที่พี่นกบอกว่าขายได้ทุกฤดู
ครับแล้วก็ไอศกรีมเรามีความพิเศษเหมือนกันว่าเราใช้เนื้อทุเรียนจริงๆแล้วก็ใช้ในปริมาณที่เข้มข้นมากก็
อืม ค่ะ
ไม่เติมกลิ่นนะเป็นกลิ่นทุเรียนจริงๆเลย
เป็นกลิ่นทุเรียนเลยเดี๋ยวต้องลองค่ะ
ใช่ครับ ครับผม
มีเมนูที่เขาเสิร์ฟคู่กับเนื้อทุเรียนด้วย ไอศครีมทุเรียนของเรามาแล้วนะคะ เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับเนื้อทุเรียนสวยๆเลยเนาะ พูนี่กำลังดีนะคะ วางลงมาปั๊บ มีสกู๊ปไอศครีมอยู่ตรงกลาง แล้วก็โรยด้วยทุเรียนทอด คือสีของตัวไอศครีมจะไม่ได้แบบว่าเหลืองจัดมากนะคะ จะเป็นเหลืองนวลๆเหลืองอ่อนๆ กลิ่นของทุเรียนภูเขาไฟเลยที่เขาไม่ได้แรงอยู่แล้ว พอมาเป็นไอศครีมอ่ะใช้เป็นแบบเนื้อทุเรียนจริงๆแท้ๆนะคะ ไม่ได้แบบใส่กลิ่นแต่งสีอ่ะกลิ่นมันก็เลยไม่ได้แรงมาก เดี๋ยวชิมรสชาตินะคะ อร่อยมาก <laughs> ขอคำ อร่อยมาก ตัวไอศครีมก่อนนะคะ รสชาติคือ มันหวาน คือไม่ได้หวานแหลมหวานหวานจัดหวานอร่อยเลยหวานกำลังดีเลยอ่ะนะว่าอันนี้ดีมาก แล้วก็เวลาที่เรากินไอศครีมใช่ไหมคะ เขาจะโรยตัวทุเรียนทอดมา ซึ่งทุเรียนทอดเนี่ยมันจะมีทั้งกรอบแล้วก็เค็มๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำหนึ่งก็จะได้ทั้งหวานมันเค็มกรอบ นัวมากอร่อยมาก อืม ใครที่มาช่วงฤดูทุเรียนนะคะ มีเนื้อทุเรียนสดแบบนี้เสิร์ฟด้วย ทุเรียนเน้นๆ เสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีม โอ้ยคำใหญ่ แต่คิดว่าไหวแน่นอน หนึ่งสองสาม อืม ไอศครีมนะคะว่าอร่อยแล้ว เวลาเรากินกับเนื้อทุเรียนที่มันไม่ได้หวานจัดจนเกินไป แล้วก็เนื้อไม่ได้เป็นเนื้อเละนะคะ เวลาที่เขามาเสิร์ฟเนี่ยจะไม่ทุเรียนที่แบบสุกจนนิ่ม คือมันอร่อยมากๆเนาะ เนื้อทุเรียนคือกรอบนอกนุ่มใน เจอกับไอศครีม ฉ่ำๆ มันๆ หวานเล็กน้อย เข้ากันมาก อ่ะ อืม อร่อยมากนะคะ ไอศครีมทุเรียนของสวนบุญส่ง รับประกันว่าคนชอบทุเรียนต้องชอบแน่นอน อร่อยจริงๆ อีกหนึ่งเมนูของเรามาเสิร์ฟแล้วนะคะ ก็คืออะโฟกาโต้ที่เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะ อืม น่ากินมาก ไอศครีมเนี่ยเขาจะให้มาหนึ่งสกู๊ป แล้วก็มีกาแฟที่เป็นโรบัสต้าหนึ่งช็อตเนาะ ราดลงไปเลยนะ อันนี้มากน้อยแล้วแต่เราเลยนะคะโหยหอม อืม เข้ากันมาก หอมกลิ่นกาแฟนะคะ แล้วก็พอเรากินเข้าไปเนี่ย นอกจากความหวานความมัน แล้วก็กรอบๆเค็มๆของตัวทุเรียนทอดกรอบที่โรยมา มีความขมไปตัด เข้ากันมากแล้วหอมมาก แล้วที่สำคัญคือตัวทุเรียนหวานน้อยมาก เข้มข้นหอมอร่อยเลย อันนี้ก็อร่อย เมื่อกี้ก็อร่อย ไอศกรีมอย่างเดียวก็อร่อยแล้ว เจอกาแฟราดเข้าไป อร่อยอีก อืม มาดูราคากันนะคะอะโฟกาโต้ที่เสิร์ฟมากับไอศครีมทุเรียนภูเขาไฟ เซตนี้นะคะ ได้ไอศครีมทุเรียนภูเขาไฟหนึ่งสกู๊ป แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับกาแฟหนึ่งช็อตแบบนี้นะคะ เป็นโรบัสต้าเนาะ อยู่ที่ชุดละ แปดสิบ บาท แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไอศครีมที่เสิร์ฟมาพร้อมกับเนื้อทุเรียนภูเขาไฟนะคะ อันนั้นจะอยู่ที่ถ้วยละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ส่วนถ้าเป็นสกู๊ปไอศครีมอย่างเดียวจะอยู่ที่สกู๊ปละหรือว่าถ้วยละ ห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนใครติดใจอยากซื้อกลับนะคะ เป็นถ้วยก็คือหนึ่งสกู๊ปเหมือนกันอยู่ที่ ห้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้สามารถที่จะซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะคะใครนะคะที่เป็นสายทุเรียนทอดนะคะ เขาก็มีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากทุเรียนภูเขาไฟเหมือนกัน ก็จะเป็นทุเรียนทอดกรอบอร่อยเลยนะคะ เค็มน้อยๆนะคะ อย่างแพ็คนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัมราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ มีบริการส่งด้วยนะคะ คุณผู้ชมที่ดูแล้วนะคะ อยากจะมาชิมไอศครีมทุเรียนนะคะ อันนี้โนแนะนำเลยอร่อยจริงเนาะ ร้านนี้นะคะก็คือที่สวนบุญส่งเนาะเขาจะเปิดทุกวันถ้าเป็นช่วงของฤดูทุเรียนแบบนี้นะคะ เดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาอันนี้เปิดทุกวันเลยตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าหลังจากหมดฤดูทุเรียนไปเนี่ยก็จะเปิดเฉพาะแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็คือเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเหมือนกัน ปัก จี พี เอส มาเลยทุเรียนภูเขาไฟสวนบุญส่งนะคะ อยู่ที่บ้านซำขี้เหล็ก อยู่ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษในช่วงฤดูที่เป็นฤดูทุเรียนแบบนี้นะคะ นอกจากเราจะได้มากินไอศครีมทุเรียนอร่อยๆ ได้มาซื้อทุเรียนภูเขาไฟถึงแหล่งแล้วนะคะ จริงๆ หน้าสวนบุญส่งเนี่ยก็จะมีชาวบ้านที่เป็นสมาชิกกลุ่มเนี่ยเขาจะนำของมาขายไม่ว่าจะเป็นพวกมังคุดทุเรียนนะคะ หรือว่าสตงสตอฝรั่งอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็มาซื้อได้เหมือนกัน แต่ย้ำอีกทีว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะ จะมาแล้วแบบอยากได้ทุเรียนภูเขาไฟจากสวนมาขายเองนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณไม่เกินต้นเดือนสิงหานะคะ ก็จะเริ่มซาแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากมาทานทุเรียนไอศครีมภูเขาไฟแท้ๆที่สวนบุญส่งนะคะ อันนี้มาได้ทุกวันเลยนะคะ ไม่มีฤดูกาลอันนี้เสิร์ฟได้ตลอดแน่นอนค่ะ